งวดที่แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ 8 นะครับ ออก 878 นะครับ 28 นะครับ นี่นะครับ ก็เข้าไปตรงๆ เลยนะครับ 78 นะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มาคำนวณกันต่อเลยนะครับ ผลที่ได้นะครับ 878 นะครับ 28 นะครับ วิธีคำนวณนะครับ หลัก 10 นะครับ บวกกัน 2 ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ เท่ากับนะครับ 7 บวก 7 เป็น 14 นะครับ 4 บวก 8 นะครับ เป็นได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2 นะครับ บวก 1 แต้มนะครับ เป็น 3 นะครับ แล้วก็ตัวจับนะครับ หน่วยล่างนะครับ นับถอยนะครับ 8 นะครับ 7 6 5 4 นะครับ แล้วก็จับคู่เลยนะครับ ก็จะได้ 27 นะครับ 26 นะครับ 25 24 นะครับ 37 นะครับ 36 35 34 นะครับ อันนี้คือรอผลนะครับ วันพุธนะครับ ที่ 10 นะครับ รอผลวันพุธที่ 10 นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ วันพุธที่ 10 เดือน 7 นะครับ ว่าจะเข้าอีกไหมนะครับ ส่วนมากจะเป็นเข้า 2 ตัวบนนะครับ เข้าหมดเลยนะครับ 2 ตัวบนนะครับ สูตรแม่นๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ มองชัดไหมครับ นี่ครับ แคปได้แคปนะครับ ตัวจับนะครับ 8 หางนะครับ ตำลาวนะครับ ออกวันพุธนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม